สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ตรงกับวันศุกร์นะคะ FC มื้อนี้มื้อสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มื้ออื่นเนาะ เป็นมื้อที่ทุกคนรอกันใจจดใจจ่อแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะมีแนวทางนะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์โค้งสุดท้ายฟันธงบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็จะแถมของหมอดูเลขเด็ดด้วยว่าเพิ่นเน้นให้ตัวใด ย้ำให้ตัวใดนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญลงคลิปไปแล้วพร้อมคลิปฮานอยลาวนะคะ แต่ว่าย้าน FC ทางช่องบ่เห็นก็เลยจะเอามาลงในนี้ให้อีกเทื่อนึงนะคะ แล้ววันนี้แม่เพ็ญจะญาดเวลาสรุปแนวทางรัฐบาลไทย เพราะว่าแม่เพ็ญเห็นหลายสำนักมากที่ตรงกันนะคะ แม่เพ็ญก็เลยจะมาสรุปให้ FC ทางช่องว่า ทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้ช่องแม่น้องคำแพงมา มีตัวใดเด่นกว่าหมู่นะคะ FC เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาสรุปให้อีกเทื่อนึง หลังจากลงแนวทางฮานอยลาวพัฒนาไปแล้ว ครบหมดแล้วเนาะ แล้วก็คลิปนี้ลงไปแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าขอไปหลายๆอาจารย์หมดแล้วว่า ขอโค้งสุดท้ายแน่จะได้สรุปให้ FC ทางช่องนะคะ ขอไปแล้วค่ะ เนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็ของหมอดูเลขเด็ดคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ หมอดูเลขเด็ดมั่นใจมากงวดนี้ ถ้าเลขไม่มาตัวนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ามั่นใจ เพิ่นมั่นใจคือเพิ่นเว้า เพิ่นมั่นใจคือกับเลขลาวที่เพิ่นให้ ที่ว่าชุด 96 กับ 89 งวดที่แล้วนะคะ เพิ่นมั่นใจแบบนั้นเลยเพิ่นว่าเนาะ ฟันธงเลย แม่เพ็ญก็จะตามเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปเบิ่งลอตเตอรี่ของเจ๊ลอตเตอรี่ แล้วก็ของน้องคนสวย เพิ่นมาหาอีกแล้ว ได้มาแล้วค่ะ เม็ดเดียว 95 บน
นั่น เลขแม่นี่นะ
เอา
เลขผู้ใหญ่ใจบุญ
แม่นบ่
แต่ว่ามันดับบนนี่ล่ะเลย
แต่ว่าเพิ่นว่ามั่นใจแฮงคือแบบ แต่ว่าเพิ่นหาก็ให้มางวดเดียวนี่ดอก แต่ว่าก็มั่นใจนำเพิ่น แม่น เชื่อใจเพิ่น
แม่น คันเฮามัก มักโลด
เชื่อใจเพิ่น เพราะว่าหยัง งวดที่แล้วนำ 9559 มันบ่มา มันมา 5005
มันกลับ
มันสิมาตามก้นนี่ล่ะ ก็เลยมักนำเพิ่นอยู่ คิดอยู่เด้ ว่าจะเอา
ขายดี
มีบ่ล่ะ
บ่มี
หมด
หมดทั้งสองแผง
9559
ไม่มี เจ้าเก็บไว้บ่
บ่ได้ บ่ เลขบน เลขบน
เลขบนค่ะ ส่วนล่าง
เจ้าหาเป็นเลข
ตั้งใบหนึ่ง 959
เลขผู้ใหญ่ใจบุญซื้อไว้แล้ว เลขอันนั้น
ผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าถืกสามตัวโต้นนั่นบ่แม่
เราให้ 559 กับ บ่ 595 งวดนี้นะเลขฝันเรา
แล้วให้มา 91 กับ 9 เออ 91 97 95 สามคู่
แม่น แล้ว แม่ใจบุญก็ 59 กับ 79 ตัวเด่นแล้ว
บ่ แต่ว่าอันนี้เด่นคู่เดียว 59 95 มันว่า แม่น มี 19 มี 59 แล้วก็มี 79 เพิ่นเน้นที่ 59 เม็ดเดียว บน ส่วนล่างของเพิ่นเน้นที่ 06 กับ 02 เพิ่นว่า
มีนะ
แต่ว่า
รับไหม
ซื้อเยอะเกินไปแล้ว
เมีย 100 กว่าใบแล้ว
แต่ว่า 06 มีนา แต่ว่าเอาหลายตัวอื่น มีบ่ หลายเกินไปแล้ว
0660 มีนะคะเจ๊
ซื้อ FC หังบ่ได้โฆษณาบัดนี้ ไปโฆษณาพระ เลยบ่ได้ออก
นี่ค่ะ
เจ้าของได้เอาเบิด
จักสิเอาตัวใดเนาะ อ่ะ FC ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกรางวัลที่ 1 ได้แม่นะคะ ผัวว่า
รางวัลที่ 1 เด้อมื้อนี้ เมียไปเบิ่งหมอลำตี 4 จังมาค่ะ เมียถิงถึงรางวัลที่ 1 น่ะ
แม่นบ่
มา
เออ
อยู่ไส
สุขราช สุขราช
อำเภอบ้านเข้า
ห่วย คือเว้าแบบนี้เนาะ อันนั้นแหละ เขาเจ้าใช้เงินบ่เป็น เพิ่นถืกเลขถืกหวย เพิ่นเอาไปทำบุญทำทาน ตัวเองแล้วเอาไปเล่นไปกิน มันก็ต้องมีเหตุมีนั่น
มีเหตุมีผล
แม่น
เจ้าของตั้งแต่
ผัวน่ะบ่ค่ะ ขาเมีย
เจ้าของตั้งแต่ถืกรางวัลที่ 1 ติดเหล้าตั้งนั้นเป็นต้นมาเลย
ก็นั่นแหละ
แบบว่าเพิ่นว่างไง จิตมันว่างพร้อม
นั่นแหละ มันต้อง
ต้องดีใจ
เงินจากเทวดา แล้วต้องทำบุญเยอะกว่าเอามาใช้มาจ่าย มันจะค่อยต่อยอดให้เรา
คือเขาบ่มีปัญญานั่นต้องนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนาะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง โค้งสุดท้ายของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็หมอดูเลขเด็ดเนาะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ ทุกๆ อย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ อ่ะ มาค่ะ FC หลังจากแม่เพ็ญพา FC ไปเบิ่งว่าแม่เพ็ญจะซื้อเลขลอตเตอรี่ตัวใดเนาะ แม่เพ็ญก็เบิ่งแล้วบอกแล้วว่าจะซื้อตัวใด แต่ว่ามันบ่มีเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้จ้อยเนาะค่ะ 9559 นะคะ อ่ะ มา แต่ว่าแม่เพ็ญเอา 0660 แล้วก็ 0220 แทนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญสั่งน้องเขาไว้ให้เอา 3993 ไว้ให้เนาะ เพราะว่าเป็นเลขของ FC โคราชเนาะ ที่อยู่ในช่องพี่ประหัตนะคะ แม่เพ็ญก็ซื้อตามเพิ่นเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้แม่นค่ะเนาะ แม่เพ็ญก็เลยซื้อตามเพิ่นอยู่เนาะ 3993 นี่ค่ะ ทั้งหมดมี 39 เนาะ เรียง 93 นี่ก็ 39 นี่ค่ะ นี่ก็ 39 39 ได้สี่ชุดเนาะ แล้วก็ส่วน 93 ได้ห้าใบเนาะ เพราะว่านี่ชุดละหนึ่งใบ อันนี้ชุดละสองใบนะคะ แม่เพ็ญซื้อตามของ FC โคราชนะคะ ให้มาฟันมาเม็ดเดียวงวดนี้ 39 นะคะ 3993 บนล่างนะคะ FC เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นฟันบนเนาะค่ะ เพิ่นเน้นบนกันล่างเนาะ เพิ่นได้บน ถ้าถืกบนเพิ่นได้เป็นล้านนะคะ แต่ว่าเพิ่นถืกล่างเพิ่นได้ครึ่งล้านนะคะ FC ก็คือ 500,000 นั่นแหละเนาะ แม่เพ็ญก็เลยลองตามเพิ่นเบิ่งเพื่อจะมีโชคนำเพิ่นบู๊เนาะ งวดที่แล้วแม่เพ็ญก็ซื้อไว้กันหน่อยหนึ่งนะคะ แม่เพ็ญก็ได้ยินอันเพิ่นฟันธงให้พี่ประหัต 05 บน แม่เพ็ญก็เอาบนหลายกว่าล่าง คือแบบเพิ่นบอกนั่นแหละเนาะ ก็เลยได้หน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญซื้อลอตเตอรี่เนาะ หมอดูเลขเด็ดเพิ่นให้มานะคะ เน้นที่ 06 กับ 02 ล่างเนาะ แม่เพ็ญก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ FC นี่ค่ะ 06 60 60 ได้หนึ่งชุด 06 ได้สองชุดเนาะ ส่วน 02 ได้สองชุด 20 ได้สองชุดนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของแม่เพ็ญซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วเนาะ อ่ะ รอลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นจังใดเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญงวดนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่หลายอยู่ อ่ะ นี่ค่ะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะ ให้เน้นที่ 02 กับ 06 ล่างนะคะ แม่เพ็ญก็ลงคลิปให้ไปแล้วพร้อมลาวฮานอยเนาะ แต่แม่เพ็ญย่าน FC ทางช่องบ่เห็นนะคะ แม่เพ็ญก็เลยเอามาลงคลิปนี้ให้อีกเทื่อนึงนะคะ อันนี้เป็นล่างเนาะ ส่วนบนนะคะ FC นี่ค่ะ บน อาจารย์หมอดูเลขเด็ดนะคะ เพิ่นฟันธงให้ตัวเดียวนะคะ บนให้วิ่ง 9 ตัวเดียวนะคะ วิ่ง 9 ตัวเดียวนะคะ บนรัฐบาลไทยค่ะ จับคู่ให้ 91 95 97 เน้นที่ 95 เม็ดเดียวนะคะ เน้นที่ 95 เม็ดเดียว งวดนี้พ่อว่าพ่อมั่นใจเหมือนเดิมนะคะ เนาะ นี่ค่ะ อ่ะ นี่เนาะ แม่เพ็ญจะเอาเบอร์โทรติดต่อหาพ่อกันนะคะ แคปหน้าจอเอาของพ่อก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้เบอร์โทรของพ่อเนาะ นี่ค่ะ พ่อให้มาเนาะ เบอร์โทร เบอร์โทร 084 637 แล้วก็ 5116 นะคะ อันนี้เบอร์โทรข้างล่างเนาะ ข้างบนจะเป็นเลขบัญชีของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ แม่เพ็ญก็ได้โอนให้เพิ่นไปแล้วนะคะ อันที่ FC ทางช่องโอนมาให้แม่เพ็ญเนาะ แม่เพ็ญก็บ่อยากให้ FC ทางช่องโอนผ่านแม่เพ็ญดอกเนาะ โอนโดยตรงให้เพิ่นก็ดีคือกัน แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะ บ่ได้แจ้งเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่มีไลน์ บ่มีอิหยังเนาะ นี่ค่ะ มีแต่แจ้งทางยูทูบให้เพิ่นทราบเนาะ ผู้ใดต้องการติดต่อหาเพิ่นได้โดยตรงนะคะ ก็คือ 084 637 5116 นั่นเองนะคะ ตามนี้เนาะ แคปหน้าจอได้หรือยัง รัฐบาลไทยแนวทางของหมอดูเลขเด็ด มาต่อที่ชุดเต็มบนล่างของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะคะ อันนี้จะเป็นชุดเต็ม แม่เพ็ญก็ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ แม่เพ็ญเอามาทวนคืนให้อีกเทื่อนึง บนวิ่ง 6 กับ 7 ชุด 3 ตัวบน 037 337 063 และ 336 ส่วนชุด 2 ตัวจะเน้นไปที่ 37 03 63 60 กัน 03 แล้วก็ 33 ส่วนล่างวิ่ง 6 กับ 7 จับคู่ชุดเน้น 60 72 73 ชุดกัน 63 แล้วก็ 71 นั่นเองค่ะ เนาะ อันนี้ชุดเต็มแม่เพ็ญลงคลิปให้ไปแล้ว แม่เพ็ญมาทวนคืนให้อีกเทื่อนึง มาเบิ่งชุดสรุปค่ะ ชุดสรุปได้มาแทนแทนแทน จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะ บนวิ่ง 6 ตัวเดียวนะคะ บนวิ่ง 6 ตัวเดียว จับคู่ 363 แล้วก็ 063 สองตัวให้มาเม็ดเดียวนะคะ ก็คือ 63 นั่นเองเนาะ ส่วนล่างวิ่ง 0 ตัวเดียว เน้น 60 นะคะ นี่ค่ะ ล่างก็ตรงกันกับของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ 6006 เนาะค่ะ อ้าว มา ผู้ใดจะมาตรง ผู้ใดจะมาโตกลับ อ่ะ ลุ้นกันไปค่ะ ส่วนล่างนะคะ บนเม็ดเดียว 63 ล่างเม็ดเดียว 60 อ่ะ พิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อ ไปเทียบใส่หลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักก่อนเด้อค่ะ เนาะ สามตัวบน 363 แล้วก็ 063 นะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ ล่าง 60 ของหมอดูเลขเด็ด 06 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ มา แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่อง มาตามต่อของพ่อช่างคม นี่ค่ะ พ่อช่างคมให้มางวดนี้รัฐบาลไทยนะคะ โค้งสุดท้าย พ่อก็ให้ตัวเดิม เน้นตัวเดิม เพิ่มเติมมีหนึ่งชุดนะคะ ก็คือวิ่งรูดบนล่างเด่น 2 รอง 1 นะคะ จับคู่ 15 16 17 25 26 27 พ่อเน้นที่ 25 กับ 16 นะคะเนาะ ชุด 2 ตัว ส่วนชุด 3 ตัวบนตามเลขสูตรจะมี 825 แล้วก็ 016 พ่อเน้นที่ 825 นะคะ ส่วนตัวนี้ชุดนี้จะเป็นตัวเลขที่พ่อว่าตัวเลขขึ้นตามมือ ขึ้นฝ่ามือนะคะ เห็นแต่เลข 0 เพิ่นเลยตีใส่เป็น 015 นะคะ เนาะ นี่ค่ะ ของพ่อช่างคมค่ะ สามตัวมีสามคู่ เน้น 825 แล้วก็ 015 ตัวรองก็ 016 เนาะ ส่วนชุดสองตัวเน้นที่ 16 กับ 25 นะคะ อ่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ พรุ่งนี้ขอให้ถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนนะคะ งวดนี้แม่เพ็ญขออนุญาตถูกรางวัลที่ 1 เด้อจ้า FC จ้า <laughs> เนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ